ไอพัดไอพัด โอ้ย
เดี๋ยวเปิดไฟ Charger เหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยทักทายกันได้เหี้ยมาก
ทำไมเหรอ
อะไรนะครู
เป็นการทักทายที่สุดยอด
ชา เจอร์ทักทายนี่เหี้ยสุดๆอะ
แล้วกูไปเก็บเกาะใครมาเนี่ย ไอ้ Charger ทิ้งให้หน่อย
ฮะ ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปเก็บเกาะใครมากับดรอปยังไงอะ
เกาะอะไรวะ
อ่ะนะกูเอากันนะ
อ้าว มีคนต้อนรับ
แล้วใครปล้นกระเป๋าโดนกูไปแล้ว อ้าว
500 500
อ๋ออ๋ออยู่นี่ โอเคโอเค ตรงนี้มันอะไรอยู่เนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ เฟซเราอยู่ตรงไหนวะ
ห้าหลังเข้าอีก
เสียงเกมเบาลงไปเยอะเลยอะถ้าเทียบกับเสียงหน้าบ้านผมเมื่อกี้
ทำไมอะขวัญใจรถแห่เหรอ
ตั้งแต่9 โมงแล้วพี่ผม เขายังไม่หยุดกันเลย
เอาเลย เป็นกู
ว่าท่านมา
ตายอะ ตายไหม ตายนะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน
ไอ้เหี้ยหมาเอ้ย
อืม
จำเป้าเพียบเลย
อ้าว
ทำไม quest มันมีอันเดียว
ก็ตัวประกันอย่างเดียว
อ๋อ
อืมอันนี้มาเล็กแล้วรีบไปดีกว่า เวลามีเวลาช่างน้อยนิด
ใช่ไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปติดกับตอนโดนล้อมอีกอะ น่าจะมีนักวิทยาศาสตร์เดินโง่ๆประมาณ 2-3 คน
อืม ในตัวกู sample เป็น10เลยไหมตอนนั้น
45 นายวะพัด
เยอะจัง
เราต้องการให้นักวิทยาศาสตร์รอด45
เอ้ยกูบัก
นาย
ไปขึ้น
โอเคได้ละ
กระโจนออกมา มึงรีบวิ่งมาเลยมันเห็นควันส้มๆข้างหลังมึง
อีกแล้ว อ่าใช่ควันส้มจริงเลย ไอ้ยมันส้มไฟอันนี้ส้มไฟ
ทำได้คิดมาก หลอด
เออ เออ กูไม่ชอบเดินขึ้นเนินเลยอะมันสโลว์ใช่ไหม
ตั้งมอต้าตรงไหนปลอดภัยสุดวะพัด
มีได้วยเหรอ
ใช่มีด้วยเหรอ
มีที่ปลอดภัยด้วยเหรอ
งั้นเอาตรงนี้แล้วกัน
มันจะโดนที่มันจะโดนเนี่ยคนนะดิพี่
จำเป็นอะถ้าไม่ตั้งนี่คือแบบบันไลอะ
มันจะโดนลบตังค์นะ
มอต้าสโลนะมันตายเหรอ
นี่ด้วย
ไม่รู้อะพี่
เฮียอะไรอัพไอพัดอะไรอัพ
ไหน
ไลอัพตั้งป้อมปืน
มาเข้าอีกทาง
ร้องไห้อะ เฮ้ย เชียยิงแล้วด้วย
เฮ้ยไปช่วยกดสวิตช์กันหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
ผมกดเลย
เอาละแล้วทางผมไม่เข้าเดี๋ยวผมคุ้มกันพวกมัน
เชียบายไททันอีกแล้ว
เฮ้ยไททัน
เลงนัดหนึ่งครู
งานอะไรไม่มีปืน
เฮียมอต้าสโลไอ้สัตว์
ก็มีหัวขาดแล้วโห แล้วทำไมไททันอยู่ในนี้ได้ เอ๊ะ
แม่งสปอนตรง
โหยังไงวะเนี่ย
ตาย ไม่ตายเหรอ
มันเป็นเกาะทั้งตัวเหรอวะยิงตรงเขียวก็ไม่เข้าอ่ะ สะท้อนหมดเลยอ่ะ
ใต้ท้องปะ
ทองก็ไม่เข้าอ่ะ ต้องยิงตรงแผลล่ะที่มันเปิดด้านข้างไว้อ่ะ
ยังไม่ตาย โอ้โหโอ้โหตายแล้วน่ะ
พัดเดินตรงนั้นอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปกดคนก่อน
แล้ว เรียกว่าอะไรของคุณก็
เขาเจ็บใจนะไอ้ที่ เดินไปไม่ได้เจ็บศพ
หวยเยอะไปไหน
มันก็น่าจะอ้อมได้นะแบบอย่างน้อยแบบเขียนให้ NPC มันอ้อมได้หน่อยก็ได้ ไอ้เหี้ย Charger ไม่ตาย โอ้ยใครโดนปืนกูยิงอ่ะ
ว้าไอ้เฟิร์ส
Double Charger ที่อาจารย์แดง มีสอง Charger
จานกอล์ฟกีตาร์
นั่นก็ปีต้าเหี้ยอะไรสักกูสาดไปเสพยามาเยอะ
ยาอะไรวะ อ๋อ
ฮะไอ้เหี้ยแซมเปิลไงเหี้ย
เฮียโดนระเบิดตัวเอง
กูสาดไปวิ่งเยอะหาไอ้เหี้ยที่ ยิงใส่กู ผมล้มอยู่
กดคนก่อนเหี้ย20ตัวเอง
อ๋อ
ไม่ได้พี่กดไม่ได้มันดักอยู่ทางบล็อกอะพี่บล็อกทางไม่ให้ไป
เฮียโดนระเบิดตัวเอง
เฮ้ยชิบหายแล้ววางแบบตัวเองหนีไม่ได้
ไม่ได้ลงใกล้กูเชฟบอกกูดิ
ไม่เท่าไหร่
-50แล้วตังค์-50แล้ว
ลบอะไรก็ต้องลบอะพัดแม่งนักวิทยาศาสตร์มันเดิน ไอ้เหี้ยแล้วดูมันเดินดิ แม่งแบบ
AI AI คือไม่เลี่ยงเลยเหรอ
AI มึงเหี้ยมากอะ
ตามนี้เยอะเลย
มันคงจะอยากบอกเราว่าแบบถ้าเลี่ยงได้กูคงไม่ต้องให้พวกมึงมาช่วยอ่ะประมาณนั้น
ไม่ดีอย่างน้อยแบบมึงเดินออกขวาให้กูหน่อย
เนอะ เลยก็ ไอ้ล็อตเมื่อกี้ไม่ผ่านไปไม่ถึงเลยเหรอวะ
เออแต่เหมือนภารกิจนี้เขา nerf พวกแมลงแล้วปกติมาเยอะมาก
ที่เนิร์ฟเหรอเนี่ย
แล้วกว่านี้ไอ้เหี้ย
nerf แล้ว เขาบอกทำให้สมดุลขึ้นมาจากที่แล้ว
มันก็เหี้ยแล้วไอ้อัดทางเข้าอย่างเงี้ย
ผมดู ออก
ทำโอ้โหเฮ้ย
จัด
ประตูนู้น
เที่ยกูเกลียดมึงกูมีของค่ามึง ปิดก่อน
ชาร์เจอร์ชาร์เจอร์ชาร์เจอร์เจอร์
ว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้พวกเหี้ยนี่กัน
ไอ้เหี้ยเรา
มึงเดินสิวะเฮ้ย
เอาครู มาทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
โดนระเบิดของเกมจะตกไป ปืนระเบิดกูไม่ใช้อะไรเหี้ย
ไอ้ AI หัวควายนี่
ตายหมด <laughs> ตายหมด
ไอ้เหี้ยมึงแค่อ้อม
โอ้ฝากเกิดมาแล้วฝากเคเจอร์ด้วย ผมชิงเดือผมช่วยตรงนั้นนะ
เออทีนี้แม่งปีนเขาขึ้นมาเลย AI
พัดก่อนไปอีกเหลือ7 นาทีไอ้เหี้ย
เอออะไรตกเขา
อีกหลายคนอยู่อะพี่
เดี๋ยวกูคุมทางเข้าให้
แล้วเดี๋ยวกูเปิดตรงนี้ให้เดี๋ยวกูตรงนี้
ปืนผมยิงช่วยไม่ได้ปืนระเบิดอะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ยิงก็ตายหมดเลยสามตัว
ไอ้เหี้ยไปไททันเกิด
ทำไมไม่เอ้ย แล้วกูติดทะลงอะไรอีกเนี่ย
เดินไม่ไป
โอเคไปไททันตาย พัดคนมาเรื่อยๆ ดักทางให้อยู่
แล้วกูเปิดตรงนั้นนะ
ไอ้เชี่ยบายไททันมี2ตัว
นิ่งเลย
เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวคนแม่งบักอ่ะ คนบักขา ไอ้บายไททันอีกแล้วพัด
มีตัวมีตัวมีตัว
เอ้ยคนกำลังไปวิ่งรีบวิ่งไปแล้วนี่ ไอ้เหี้ย เออเกมนั้นมันก็ตามกูวะ เฮ้ยส่วนกูสิ
ไอ้คนไอ้โง่
เดี๋ยว ไปสิวะ
เอื้อวันท่านโอ้โหอัดกูเต็มๆเลย
ไป กูดันให้มึง
โอ้ไม่ตายจริงเหรอวะ ยิงหัวไปสี่นัดแล้วนะ
พัดว่ะ
มึงต้องตายได้แล้วเว้ย
โอ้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 
พัดลูกกระสุนพี่หมดแล้วอ่ะ
แป๊บนึงพี่ อารีสปายอินบอล อินบาว
กูตองปืนระเบิดกูฆ่าบอก
ไม่อะไรครับไม่ต้องขอบคุณ
เรียนฟอร์สใหม่
ตอนนี้เราน่าจะต้องเคลียร์หน้าประตูให้หมดอะ
เนี่ยช่วยเคลียร์สุดชีวิตเลย จังไรตรงที่ว่ามันเปิดมันเกิดหน้า
ครบแล้วครบแล้ว
โอ้โหตรงนั้นมันอะไรวะนะ ไอ้ Eagle Strike ติดแมลง Eagle Strike ติดแมลง
โอ้โห
อืม
ช่วยกูได้มากเลย
ไอ้เหี้ยมันติดแมลงแล้วกูแบบไอ้เหี้ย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 ตายเนี่ย ตายหมูแน่
เรียบร้อยเรียบร้อย กาดด็อกยิงหมดเลย
เฮ้ย
<chuckles> เรียบร้อย
5 คน พัด5 คน
<chuckles> เลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
คนเดียวคนเดียว
ไปกำลังไปกำลังไปกำลัง
อีกคนนึงกำลังวิ่งเข้าไปคนนึงกำลังวิ่งเข้าไป
แล้วแล้ว
เอา
ไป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 
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
จบปะ
ครบแล้วแต่ติดบั๊ก
เหี้ย อะ ถอยกลับ
เก็บแร sample ไอ้ลง
ดี
ทางลุก
500ตรงนี้
ผมเป็นพี่ อืมลบอีก200 <chuckles>
มึงมันเหี้ย
ไม่ตึงเท่าไหร่
กูเรียกกลับละไม่สนนะ
หนี เราต้องหนี ไร้นาวเลยแหละ
มันเกิดอัดตรงนี้เลย เฮ้ยบายไทยท่านทำไมล่ะ
เปิดข้างหลังเฮ้ยเปิดพัดดีกว่าพัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ครูอย่ายืนบัง
โอ้ยขึ้นไม่ได้
กูต้องหลบจากตรงนั้นเดี๋ยวบังจะหลุด กูผิด
ข้างหลังกูเลยดีกว่า ฆาตกรที่
โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มันฝูงนึงนะ
นี่มันยิงเปิดเกาะได้นี่หว่าใช่ไหม
ไม่เปิดก่อนแต่ว่ายังยิงไม่เข้าอยู่ดีอะพี่
อ้าวฝั่งทางขึ้น เดี๋ยวไปติดตล
เอ้ยสวยเลย
ก
<laughs> เมื่อกี้ปืนยิงระเบิดใครเกี่ยวหน้ากูนิดนึง
ครับ
โอ้โห
ตายแล้วศพอีกเป็นภาระคนอื่นอีก
สโลโคตรมีประโยชน์อะครับ
ถ้ากูหล่นไปตรงนี้มันจะฮามากเลย
500 500 500ครับหนุ่มๆ
คุณสู้ๆครับเดี๋ยวเฝ้ายามตรงนี้ให้
น่าจะหมดแล้วป่ะ
ไม่หมดไม่หมด พัด ใส่ดิอย่าปา500
มัน มาเรื่อยๆอะพี่ แต่ตัวใหญ่ยังไม่เห็นเลย โอ้สวยงาม
อย่ามี
มาแล้วปะยาน ไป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 
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบโดนทับ
อ่ะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ตาย
จบตอนนี้คิดเงินแล้วเป็นหนี้ ทำ
เรา ตายไปหลายคนอยู่อะ แกล่าไอ้พวกแมลง
เฮ้ยห้าดาว
โล หายเหลือ2,000เลยเงิน
เดี๋ยวขอใช้ปืนระเบิดอีกสักตาหนึ่งถ้าไม่ work ก็เลิกแม่งแล้ว แต่ไอ้ด่านประเภทนี้มันเป็นด่านที่ชุลมุนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ทิ้งตรงนี้ไปไม่ได้
มันมั่ว
อืม
ประเด็นคือต้องมันเกิดตรงใกล้ๆทางเข้าอ่ะแล้วแม่งก็แบบมีคนไปอุดอ่ะ แล้วแบบของเรามันไม่ได้ใช้ได้ตลอดอ่ะมัน โยนเสร็จต้องออกไอ้ต้องปล่อยมันแม่งอุดได้ไม่ตลอดอ่ะ
กูพร้อมรับแต้มเฟรดี้ไฟแล้ว
ผมว่าผมไม่มีนะหรือมีวะ
ก็น่าจะมีนะ
อ๋อปืนฆ่าปืนระเบิดฆ่าไม่นับ ว่ากดเลย